บ่มันบริษัทเนาะคิดว่าปานนี้แหล้ว
บ่ นั่น บ่ต้องใช้ทีมงานเขาโดยตรงก็สินั่นอยู่ดอก รถสร้างสอบมันมีอยู่เด้ใน
มีอยู่บริษัทอยู่ในบ้านบ่เนาะอยู่นี่มันบริษัท
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรเนี่ยนะครับ ประโยชน์ของการ ใช้ รถตัดแบบนอนนะครับเดี๋ยวมันหมดเขาจะใส่ไว้สำรองอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาเกี่ยวอันนี้พี่หมูนะครับพี่หมูคนเดิมครับ ที่ขับรถ พี่หมูนี่แกขับรถตัดอ้อยนะครับ จังไหนผู้แล้วคือในมาตัดอันนี้วะ ไอตัวเปล่าก็จะมาใส่อ้อยไว้นะครับ แล้วก็จะมาเกี่ยวเอาตัวเนี้ยไปปลูกต่อนี่ก็คือ การปลูกโดยใช้ เครื่องปลูกแบบนอนนะครับแบบเสียบ เอาในเจ้าสิพักหรอบ่ สิพักเที่ยงหรอบ่
พอแล้วขอสลี
อ๋อกอสลี
พักกิน พักอยู่ข้างหน้า
อ๋อ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะใส่สำรองไว้เนาะ
เข้าแล้วพอแล้วทำนี่แปลงนี่
อ๋อ
ตอนนี้ก็พอแล้ว
เอาเราบ่ปลูกลงอีกบ่
มันจะปลูกหมดเดือนนี่แล้วเนี่ยมาติดใต้แดงกันละ
นะครับ
เกี่ยวแล้วครับ
<laughs> มีวัดบักซอมกิน <laughs> มีวัดบักซอมกิน <laughs> เดี๋ยวจะไปเกี่ยวตัวรากตัวนี้ภาษาบ้านเฮิร์นสลี สลีนี่ นะครับ หมูนะครับ กินไปกันเด้อ ไม่ใช่ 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 ดูวิธีการเกี่ยวครับนี่เครื่องปลูกแบบนอนนะครับ มันจะสบายตรงที่ ใส่อ้อยไว้รอได้นะครับ เสียบปิดหัว โอเคไปลาก เอาเปลี่ยน นี่มีหอดเก้าอี้นั่งเปลี่ยนหอดคนครับเปลี่ยนหอดคนปลูกเปลี่ยนตากันไปเนี่ยคนหยอดคนเสียบนะครับ โอ้สบาย รถมันแรงครับ
ไปไหนเนี่ย
เบิ่งเด้ไอ้หมูก็สิลงกรุงเทพแล้วเลยท้ายรถเกี่ยวเขาเจ้าของก็เลยมาเบิ่งไอ้หมู นึกว่าไอ้หมูซ่อมรถอ้อยอยู่เพิ่น
ทำว่านี่
บอกว่าเอ้าซ่อมรถตัดอ้อยเอ้า
สม บุกก้อน
ก็ว่านายจวดนายยัดไอ้หมูซ่อมรถตัดอ้อยอยู่ว่าซั่นเอ้า
เลยจะมาปลูกไว้
ทางทีมงานนี่บอกกันเด้ไอ้หมูอยู่นี่เด้ อ๋อ
ไปเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยว มันทางล่มตัวนี้
ไม่ต้องตัวเพื่อนรถนะ
ยังเอาก็ได้ดอกมันนั่น
มันบ่เห็นหน้าทุกปลูกนะเดี๋ยวนี้
เอากันเนี่ยนายยิดก็เว้าแม่นนี่ ไอ้หมูแต่ว่าเราปิดหน้าออกไหลอยู่ดิ
นั่งไทยอยู่ใกล้ๆตัวเพื่อนรถตัว ไปกลับจากสองหล่องก็ได้กัน
เอาไอ้ปุ๋ยเพิ่นบ่ใส่สองถังบ่ไอ้หมู
ได้สองอะไร
อ๋อ
ใส่ยาละสอบ
นายจวดบ่ได้อยู่นี่เห็นบ่
ใส่ไปหลายหนัก
อยู่ต้นท่าน
อ๋อ
เขาใหญ่มาก
อ๋อ
ยังว่าใหญ่มาแล้วเดือนเดียวนี่แหละ
เดียวกันมั้ย
ของท่าน
เออ นี่ครับดูการปลูก เป็นใช้ฟุลดาดนะ แล้วก็ ปุ๋ยสูตร15 15 15เสมอนะครับ พี่หมูนี่ก็ตั้งแต่สมัยคุณพ่อผมยังสอนหนังสืออยู่พ่อก็ได้สอนมาเอ้าไอ้เบี้ยว <laughs> มันมีแต่หน่วยนี่ก็คนรู้จักไอ้เบี้ยวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้เบี้ยว เอาเลยไอ้เบี้ยวมื้อเช้าอยู่ไหน
ฮะ ผมว่ากันเนี่ย
เปลี่ยนกันเป็นว่าไอ้ นายยึดคืนแท่น
ตะกี้กูก็เปลี่ยนแล้ว
นี่นะครับก็มีแต่พี่แต่น้องนี่แหละ ไอ้เบี้ยว น้ำหาบ่ตัวก็บ่เห็นได้ไปเสียบ่
ตั้งไหนบัว ไปไงตั้งไหนบัว
บ่เคยเห็นไอ้เบี้ยว ของผมมันมีแต่ว่าอัน เครื่องปลูกแบบตั้ง ไอ้น้องไส้มันเกี่ยวเขาอยู่หน้าพญาดอน ก็เลยแบบมากำลังซื้อลงกรุงเทพด้วยนี่
ไปเก็บไปอย่าง
เฮ็ดงานอยู่ ผมเลยบอกว่าไอ้หมูอยู่นี่ก็เลยมาให้ไอ้หมูจังหน่อย นี่นะครับ รถไถใหญ่ๆเนี่ยนะครับมันก็จะไปอย่างนี้แหละครับมันได้เร็วกว่ารถเรานะครับ ไม่ค่อยบ่อยากเมื่อครับกรุงเทพ ไปซื้อสุด ไปซื้อเรา ไปซื้อเรา รถปลูกที่เห็นนี้ก็คือการปลูกแบบหยอดอ้อยใส่อ้อยสอดอ้อยแบบนอน นะครับ เป็นดินทรายนะครับนี่เห็นว่าส่วนใหญ่ คนทีมงานเพิ่นก็สิเปลี่ยนนะครับคนที่ทำหน้าที่เสียบคนหน้าที่ หยอดก็ จะ เปลี่ยนกันนะครับเพราะว่าไร่มันยาวนะครับต้องแบ่งกันปลูก เนี่ยนะครับเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละครับที่ปลูก แต่เดิม ประหยัดคนงานนะครับก็แบ่งเป็นทีม ก็จะมีคนงานตามเก็บหัวร่องนะครับ